สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Patitta Tarot นะคะ วันนี้เราจะมาดูกันว่า สิ่งที่จะสมหวังในเร็วๆนี้มีอะไรบ้างนะคะ แต่ก่อนอื่นเลยขอขอบคุณทุกๆคนที่ให้การสนับสนุนช่อง Patitta Tarot นะคะ ขอบคุณจากใจจริงค่ะ ขอขอบคุณทุกๆ Subscribe Like แชร์และคอมเมนต์ค่ะ ตอนนี้เรามีครบ 1,000 Subscriber แล้ว Patitta อยากจะแทนคำขอบคุณนะคะ โดยการเปิดไพ่อ่านดวงให้ฟรี 1 คำถามค่ะสำหรับผู้โชคดี 5 ท่านนะคะ กติการ่วมสนุกง่ายๆค่ะ ขอให้คุณกด subscribe และกดกระดิ่งติดตามช่อง Patitta Tarot นะคะ แล้วก็ไป follow ที่ Facebook Page แล้วก็ Instagram นะคะ มีลิงก์ให้ทางด้านล่างใน description box นะคะ จากนั้นให้กดไลค์ในคอมเมนต์ใน Facebook นะคะ ดูดวงฟรีนะ ขอให้คุณเขียนคอมเมนต์ว่าคุณอยากจะขอบคุณอะไรบ้าง ทั้งสิ่งที่คุณมีในตอนนี้แล้วก็สิ่งที่กำลังจะเข้ามาในชีวิตในอนาคตของคุณนะคะ Patitta จะสุ่มเลือกผู้โชคดีทั้งหมด 5 ท่านค่ะ หมดเขตภายในวันที่ 20 มิถุนายนนี้นะคะ เวลาเที่ยงคืนตรงของประเทศไทยนะคะ เวลาประเทศไทย โอเค ยังไงก็ร่วมสนุกกันได้นะคะ เอาล่ะ วันนี้เรามาดูกันดีกว่าค่ะ ความสมหวังในชีวิตของคุณในเร็วๆนี้จะเป็นอะไร กองแรกนะคะ Fluorite ค่ะ กองที่2ค่ะ Sodalite กองที่3ค่ะ Carnelian หากเพื่อนๆที่เลือกกองที่ถูกใจได้มากที่สุดได้แล้วนะคะ จะข้ามไปยัง time stamp ใน description box ก็ได้ค่ะ ส่วนใครที่อยากจะทำสมาธิกับเราก่อน เราไปทำสมาธิพร้อมๆกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองแรกนะคะ Fluorite เรามาดูกันดีกว่าว่าความสำเร็จในเร็วๆนี้จะมีอะไรบ้างนะคะ ยังไงก็ตามชีวิตคุณคุณมีสิทธิ์เลือกนะคะ ไม่ใช่ไพ่หรือใครที่จะมา แบบว่าควบคุมชีวิตคุณว่าจะไปทางไหน ตัวคุณเองมีสิทธิ์เลือก มีสิทธิ์ที่จะเปลี่ยนแปลงใดๆก็ได้นะคะ โอเค ใบแรกค่ะ Tree grounding grounding ว้าว Six of Wands นะคะ ความสุขความสำเร็จมีอย่างแน่นอนเลยนะคะ Six of Wands มาขนาดนี้นะ โอเค มาดูกันต่อนะคะ Eight of Pentacles นะ ว้าว Three of Pentacles โอ้ The Emperor ว้าว เพื่อนๆกองนี้นะ ดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านทีเดียวเนาะ นี้เราเปิดไพ่ครบก่อนนะ Transformations. Things are changing at a cellular level. Deep healing. Successful funding. Your idea is divinely guided and supported by the same infinite wisdom of God that gave you the idea. Do not allow money concerns to prevent you from turning it into reality. Crowdfunding, partnerships, and other investment are available to help you. You and your loved one are safe. New Moon in Cancer. Giving and receiving. The entire universe operates in cycles similar to your inhalation and exhalation. When you only exhale, give, or only inhale, receive, you become out of rhythm with the universe. For optimal health, energy, and replenishment, balance each inhalation in your life with an exhalation. โอเคค่ะ สิ่งที่จะได้นะคะ คือความสุขความสำเร็จนะ ในเรื่องของชื่อเสียง อำนาจบารมีในหน้าที่การงานนะคะ เป็นอะไรที่ชัดมาก สิ่งที่คุณได้ลงแรงทำไปแล้ว ที่คุณทำจนชำนาญนะคะ มาจากความสามารถของคุณล้วนๆเลย ความตั้งใจที่คุณได้ทำลงไปนะคะ กำลังจะออกดอกออกผลให้คุณได้ชัดเจนนะคะ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงทางด้านของหน้าที่การงานไปในตำแหน่งที่สูงขึ้น หรือบางคนเนี่ยอาจจะทำงานเป็นของตัวเองนะคะ เป็นเจ้านายตัวเอง นะ แล้วก็เป็นไปได้ว่ามีการร่วมหุ้นหรือว่าลงทุนกับคนอื่นด้วย คุณที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะกังวลเรื่องของ ว่าจะไปเอาเงินลงทุนจากที่ไหนนะคะ เขาบอกว่าจักรวาลเนี้ย มี ทรัพยากรมากมายให้สำหรับทุกคนนะ หนึ่งในการที่คุณจะไปหาเงินมาได้จากทางไหนเนี่ย ก็คือ จากแบบอาจจะเป็นการกู้ยืมเงินนะคะ หรือว่าทำงานร่วมลงทุนกับคนอื่น ประมาณนี้ก็เป็นได้ เขาบอกว่า เขาไม่อยากให้คุณกังวลในเรื่องว่าคุณจะไปหาเงินมาจากไหน ขอให้คุณร้องขอออกไปนะคะ ว่าขอให้จักรวาลช่วยนะ ช่วยส่งเสริมคุณในเรื่องนี้ ขอให้คุณได้รับเงิน สมมุติว่ามีจำนวนเงินที่มันฟิกซ์มาแน่นอนว่าแบบสมมุติว่า 100,000 บาทนะ ในการที่คุณจะเริ่มลงทุนให้สิ่งนี้มันเป็นจริงขึ้นมาได้เนี่ย ขอให้ จักรวาลนะคะ ส่งเงิน 100,000 บาทนี้มา แล้วคุณก็ปล่อยใจว่างๆสบายๆคุณไม่ต้องคิดแล้วว่ามันจะมาจากทางไหนนะคะแล้วเดี๋ยวมันจะมีโอกาสเปิดให้กับคุณเองให้คุณทำใจสบายๆแล้วก็ โฟกัสในสิ่งที่คุณทำต่อไปนะคะคุณมาถูกทางแล้วนะคะทำได้ดีมากๆแล้วในที่ผ่านมานะ อนาคตคือดีมากเป็น The Emperor เลยนะคะ The Emperor เลยนะคะ แล้วก็เขาบอกว่าให้คุณ เป็นผู้ให้และเป็นผู้รับ นะคะให้สมดุลพลังงาน balance ในเรื่องนี้ นะบางทีเราให้มากเกินไป ให้มากเกินไปโดยที่ไม่รับอะไรบ้างเลย <laughs> สิ่งดีๆมี หยิบยื่นให้คุณอยู่นะคะเขาพยายามจะหยิบยื่นสิ่งดีๆให้คุณอยู่ขอให้คุณเปิดรับด้วยเปิดรับโอกาสที่จะเข้ามาเปิดรับ ผู้คนดีๆที่จะเข้ามาร่วมงานกับคุณหรือว่ามาร่วมลงทุนกับสิ่งที่คุณทำนะคะเขาบอกว่าเหมือนกันที่หายใจเข้าและหายใจออกถ้าคุณหายใจเข้าแต่อย่างเดียวมันก็ไม่ได้ใช่ไหมหรือว่าหายใจออกอย่างเดียวมันก็ไม่ได้มันต้องมีทางหายใจเข้าหายใจออกคือการให้และการรับนะคะแบบนั้นเลย transformation เนี่ยคุณอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเองในระดับของ cellular level นะคะอันนี้ลองฟังเป็นจินตนาการเป็นคอนเซปต์หรืออะไรก็ได้นะคะไม่จำเป็นที่จะต้องเชื่อ Patitta 100% ขอให้เชื่อในเสียงหัวใจตัวเองแล้วกันนะคือช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเรามนุษย์โลกเนี่ยได้ ทางกายภาพนะคะได้รับการอัปเกรดในด้านของ DNA นะคะเราจะแข็งแรงขึ้น นะคะจะแข็งแรงขึ้นสุขภาพดีมากขึ้น นะคะอันนี้จะเชื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้นะแล้วแต่นะคะคิดว่าใช่ก็ใช่คิดว่าไม่ใช่ก็ตามที่คุณคิดเลยนะ ก็ฟังไป <laughs> โอเคแล้วที่ผ่านมาความรู้สึกเจ็บปวดอะไรต่างๆเนี่ย หรือรวมถึงที่เป็นสุขภาพไม่ค่อยดีอยู่นะคะคุณจะเห็นว่า ตัวเองสุขภาพดีขึ้นแล้วก็ความเจ็บปวดทั้งหลายในอดีตเนี่ยคุณจะไม่ค่อยจะสนใจกับมันแล้วหรือว่าพอคิดแล้วมันไม่ได้ทำให้คุณเจ็บปวดอีกต่อไปแล้วนะคะมันเป็นการฮีลลิ่งแบบนั้นเลยนะ แล้วก็ถ้าคุณมีความกังวลเรื่องของ ความปลอดภัยทั้งตัวคุณเองแล้วก็คนรอบข้างนะคะแบบว่าติดไม่ติดอะไรเงี้ย <laughs> ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะเขาบอกว่าคุณและคนรอบข้างและคนที่คุณรักเนี่ย ปลอดภัยอย่างแน่นอนนะคะให้คุณโฟกัสในสิ่งที่คุณตั้งใจทำมาตลอดเนี่ยโฟกัสต่อไป คนรอบข้างรอคอยที่จะยินดีกับคุณคุณมีเพื่อนมีครอบครัวพ่อแม่นะคะ ที่เขาจริงใจกับคุณจริงๆและยินดีกับทุกๆความสำเร็จและพร้อมที่จะเป็นแรงสนับสนุนให้ชีวิตคุณก้าวต่อไป ทั้งในแง่ของการเป็นกำลังใจให้คำปรึกษาหรือว่าถ้ามีโอกาสเขาก็อาจจะหยิบยื่นเป็น เงินทองมาให้ก็ได้นะคะแต่นั่นแหละนะ แต่คุณจะมีความสุขแน่นอน grounding เนี่ย ขอให้คุณ อยู่กับปัจจุบัน มีสติอยู่กับปัจจุบันขณะให้ได้มากที่สุดนะคะ ให้มีความรู้สึก ยินดีขอบคุณในสิ่งที่ตัวคุณเองมีนะคะ แล้วมันจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตให้มากขึ้น ความสุขความสำเร็จที่คุณอยากจะได้ นะ ไม่ไกลเกินเอื้อมแน่นอน เพราะคุณเป็นคนที่ขยันตั้งใจทำงานอย่างจริงจังมากๆนะคะ มากๆ ดีใจด้วยนะคะ ความสำเร็จสมหวังในหน้าที่การงานในเรื่องของชื่อเสียง อำนาจที่คุณจะได้มานะ อยู่ในอนาคตอันใกล้ของคุณแล้วนะคะ Patittaขอส่งพลังงานแห่งความรักและแสงสว่างให้กับทุกคนเลยค่ะ หากชอบกดไลค์กด Subscribe กับช่อง Patitta Tarot ได้นะคะ แชร์ให้เพื่อนๆของคุณเข้ามาดูด้วยกันก็ได้ แล้วก็คอมเมนต์นะคะ ความสุขความสำเร็จที่คุณคาดหวังไว้หรืออะไรก็ตามนะ สามารถคอมเมนต์ได้ข้างล่างนี้เลยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับคุณจริงๆนะคะ ขอให้มีความสุข นะคะ สมหวังในสิ่งที่คุณปรารถนาค่ะ Patittaขอลาไปก่อนแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่เลือกกองที่2นะคะ โซดาไลท์เรามาดูกันดีกว่าว่าความสำเร็จ ความสมหวังในชีวิตของคุณนะคะ ในเร็วนี้จะมีอะไรบ้าง อย่างไรก็ตามไพ่เนี่ยไม่ได้ กำหนดเจาะจงชีวิตใครนะคะ คุณมีสิทธิ์ควบคุมชีวิตของตัวเองและเลือกเส้นทางเดิน คุณสามารถเลือกได้นะคะ ว่าจะให้ชีวิตไปทางไหน อันนี้มาดูเป็นคำแนะนำดูเป็นกำลังใจเนาะ โอเค Shaman Ancient Healing Wisdom โอ้ หลายๆคนมาสาย Healing หรือเปล่าเอ่ยนะ Page of Pentacles Two of Swords Ten of Wands Nine of Wands The ever unfolding rose, crack open, is happening for you, not to you. Block out distractions. Your life purpose and utter priority need your undivided attention. So it's time for you to take charge of your schedule and working environment by turning off electronics and avoiding anyone or anything that distract you from what's important. You already know what these distractions are, and you have the power to responsibly block them out. Okay.
พักจากสื่ออิเล็กทรอนิกส์สักพักนะคะ <laughs> You are very close to achieving your goal. Gibbon's Moon โอ้โอเค ใกล้แล้วนะคะ ใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะ Ground yourself. When you detach from awareness of your body and the physical world, you become ungrounded. Although it's pleasant to float heavenward, your attention and work are needed upon the earth. We are helping you balance the spiritual and material so that you can enjoy a fulfilling earthly life. Okay. เพื่อนๆหลายๆคนนะคะ อาจจะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย มีเขาเรียกว่าอะไรเริ่มต้น เป็นการเริ่มต้นของอะไรใหม่ๆ ในเรื่องของหน้าที่การงาน หรือทำสิ่งใดๆที่จะทำให้เกิดเงินนะ ได้เกิดรายได้เข้ามาในชีวิตคุณ ตัวคุณเองอาจจะยังอยู่ในช่วงที่รู้สึกว่าแบบ เหมือนเด็กเหมือนเด็กๆอ่ะหรือสิ่งที่คุณทำมันเป็นช่วงเริ่มต้นนะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณไม่แน่ใจ อาจจะเป็นไปได้ว่าสิ่งที่คุณเริ่มทำเนี่ย มันเหนื่อย มันหนัก มันอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เหมือนหรือว่ามันมีปัญหาจุกจิกเยอะแยะมากมายนะคะ คุณ ไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี อันนี้เขาบอกว่าลองไปปรึกษากับคนที่มีความรู้ความถนัดทางด้านนี้ได้นะคะ หลายๆคนอาจจะเข้ามาในศาสตร์ของการ healing ใช้ energy ในการรักษาผู้คนนะคะ อันนี้สำหรับบางคนนะ สำหรับบางคน มันก็ไม่ง่ายเท่าไหร่ในการที่จะแบบไปช่วยคนอื่นนะคะ เพราะว่าคุณต้องกราว พลังงานคุณด้วย คุณต้องอยู่กับโลกใบนี้อยู่กับปัจจุบันให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เขาเรียกว่าการเจริญสตินะคะ มีสติอยู่กับปัจจุบันนะ บางทีเนี่ยเราใช้สื่อโซเชียลเยอะนะคะ เราก็จิตเราก็ไปทางนู้นทีทางนี้ทีนะ มันไม่ได้อยู่กับปัจจุบันไง เขาบอกว่าเมื่อไหร่ที่คุณอยู่กับปัจจุบันแล้วคุณตั้งใจทำในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นไว้แล้วเนี่ย ความสุขความสำเร็จมันรอคุณอยู่นะคะ แม้ว่า คุณอาจจะรู้สึก ว่ามันยังไม่เป็นที่น่าพอใจนะในตอนนี้ คือมันสำเร็จในระดับหนึ่ง แต่คุณอยากจะให้มันมีมากกว่านี้ หรือว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ย ถ้าอย่างที่บอกว่าเป็น energy work เนี่ย บางคนก็แบบ ถามคุณว่า เอาทำอะไรอยู่อะไรเงี้ย คือทำเรื่องเกี่ยวกับ energy work ใช้พลังงาน พลังจิตรักษาคน แล้วคุณก็จะแบบ อีกคนนึงก็จะแบบ แบบไม่เข้าใจอะไรแบบเนี้ยนะคะ <laughs> ก็ขอให้สู้ๆต่อไปนะคะ พลังงานมารักษาได้จริง แต่ว่าขอให้คุณ นะ เต็มที่กับมันละกันนะคะ ทางเดินแต่ละคนไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ก็แนะนำได้เท่าที่จะทำได้นะคะ ที่เหลือเนี่ยเป็นสิทธิของคุณเลยว่าคุณจะยังไงนะคะ ที่ผ่านมาค่อนข้างลังเลเนาะ เดี๋ยวคุณจะได้รับประสบการณ์ต่างๆที่เพิ่มขึ้นแล้วก็ โอกาสอะไรอย่างเงี้ยมันจะเข้ามาเรื่อยๆนะคะแล้วคุณจะมีความรู้เพิ่มพูนขึ้นเรื่อยๆชีวิตมีอะไร แบบรอเซอร์ไพรส์คุณ อยู่ในอนาคตมากกว่านี้นะคะแต่ทุกอย่างมันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่อยๆเปิดเผยออกมานะคุณใกล้จะประสบความสำเร็จแล้วนะคะใกล้จะประสบความสำเร็จตามที่คุณตั้งใจไว้แล้วแม้ว่าตอนนี้คุณอาจจะยังไม่เข้าใจอาจจะยังลังเลไม่แน่ใจว่ามันจะทำได้จริงๆหรือเปล่านะ อะไรที่เป็นสื่อโซเชียลหรือว่า ดึงความสนใจของคุณออกไปนะคะเป็นสิ่งรบกวนนะสิ่งรบกวนขอให้คุณพยายาม ออกห่างจากสิ่งนั้นแล้วก็มุ่งหน้าเดินไปสู่เส้นทางแห่งความสำเร็จ ของคุณนะคะตามที่คุณตั้งใจไว้นั่นจะเป็นสิ่งที่คุณได้สมหวังนะคะ ตามที่คุณตั้งเป้าไว้ บางทีเนี่ย ถ้า Ancient Healing Wisdom เข้ามาเนี่ย คุณอาจจะได้ไปเจอคนที่เขาให้ความรู้กับคุณในเรื่องที่คุณสนใจอยู่ในศาสตร์ที่คุณทำอยู่นะคะอาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์เยอะ บางคนก็คือเป็นคนที่มีชีวิตอยู่ในตอนนี้ส่วนบางคนก็จะเป็นคนที่ ไม่ได้มีชีวิตเป็นกายภาพอยู่ในตอนนี้นะคะอันนี้ก็แล้วแต่คนนะคะ จะเชื่อหรือไม่ก็เดี๋ยวคุณได้เห็นในอนาคตแน่นอน คือถ้าคุณได้นั่งสมาธิได้กราวได้แบบมีสติอยู่กับปัจจุบันแล้วอะ คำถามใดๆก็ตามที่คุณมีนะคะที่คุณสงสัยอยู่คุณจะได้รับคำตอบอย่างแน่นอนคือรู้สึกว่าบรรพบุรุษของคุณนะคะเชื่อหรือเปล่าเนี่ยแล้วแต่นะบรรพบุรุษของคุณที่จากไปแล้วเนี่ยเขาคอยช่วยเหลือคอย support คุณอยู่นะยังไงแล้วแต่ลองถามได้นะคะบางคนอาจจะมีแบบมีอัฐิคุณย่าคุณยายคุณทวดอะไรแบบนี้ นะคะ อยู่ที่บ้านนะ ลอง ไหว้ท่านดูนะคะ ถ้าฟังแล้วรู้สึกอยากทำนะอันนี้ไม่ได้บังคับแต่อย่างใดนะคะ ลองไหว้ท่านดูแล้วก็ขอพรกับท่านก็ได้หรือว่าลองถามคำถามกับท่านดูนะคะว่าเรื่องนี้มันคืออะไรยังไงถ้าท่านสามารถตอบได้ นะคะ แล้วก็ให้บางทีคำตอบอะของคำถามที่คุณถามสิ่งที่คุณมองไม่เห็นเนี่ย เขาจะมาในรูปแบบของคนอื่นอาจจะนำข้อมูลมาพูดให้กับคุณหรือว่าคุณเห็นโพสต์ในโซเชียลนะคะหรือว่าคุณไปเจอหนังสืออยู่ดีไปเดินไปร้านหนังสือทั้งๆที่ปกติไม่ค่อยชอบเข้าอะไรเงี้ย เดินไปร้านหนังสือแล้วก็เจอหนังสือ ที่มีคำตอบนะคะมีคำตอบอยู่บนหน้าปกเลยว่า อันนี้คืออะไร ประมาณนั้นก็เป็นไปได้นะหรือบางทีเพื่อนคุณอาจจะอยู่ดีเข้ามาแล้วก็มาพูดถึงเรื่องนี้ให้ฟังหรือว่าเขาไปอ่านหนังสือหรือว่าไปเจอข้อมูลที่ต่างๆแล้วเขามาเล่าให้คุณฟัง หรือ ถ้าคุณสามารถรับรู้ได้โดยตรงเนี่ยก็คือคุณจะรู้สึกเองเลยนะคะถ้าเซนส์แรงๆเนี่ยจะเข้ามาในจิตใจของตัวคุณเองเลยบางคนมีเซนส์แบบหลากหลายบางคนเห็นบางคนได้ยินบางคนเป็นการรับรู้บางคนเห็นภาพอะไรเงี้ยนะบางคนอาจจะมาในความฝันคุณจะฝันว่า คุณได้รับข้อมูลเหล่านี้มา หรือไม่คุณตื่นมาแล้วคุณคิดนะคะตื่นมาแล้วยังคิดคำถามเดิมอยู่ แล้วคุณจะรู้สึกว่าคุณได้รับคำตอบนั้นอ่ะ อันนี้แต่ละคนมีเส้นทางที่ต่างกัน เพราะงั้นก็ ลองดูแล้วกันนะคะ แต่ยังไงก็ความสมหวังเนี่ยในชีวิตกำลังใกล้เข้ามาแล้วนะคะ ขอให้คุณมุ่งมั่นต่อไปในสิ่งที่คุณทำ Patitta ขอเป็นกำลังใจให้ค่ะ แม้ว่าวันนี้คุณจะยังมองไม่เห็นว่ามันจะมายังไงนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ บรรพบุรุษของคุณคอยช่วยเหลือคอย support คุณอยู่ เป็นกำลังใจให้กับคุณเสมอนะคะ รวมทั้งเทวดานางฟ้าที่อยู่ใกล้ๆคุณด้วยนะคะ แล้วความตั้งใจของคุณเนี่ยจะออกดอกออกผลอย่างแน่นอนค่ะ Patitta ขอส่งพลังงานแห่งความรักและแสงสว่างให้กับทุกคนเลยนะคะ หากชอบกดไลค์กด subscribe กับช่อง Patitta Tarot ได้ค่ะ จะแชร์ให้เพื่อนๆของคุณเข้ามาดูด้วยกันก็ได้นะคะ ฝากคอมเมนต์ไว้พูดคุยกันหรือว่าเขียนเข้าไปก็ได้ค่ะว่า สิ่งที่คุณอยากจะให้สำเร็จสมหวังนะคะมีเรื่องอะไรบ้าง โอเค Patitta ก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เลือกหิน คาร์นิเลียนนะคะ เรามาดูกันดีกว่าว่าความสมหวังอะไรรอคุณอยู่ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ ยังไงก็ตามไพ่ไม่ได้แบบว่า ควบคุมชีวิตของคุณนะคะ ว่ามันจะต้องเป็นตามนี้เท่านั้นนะ เป็นเพียงคำแนะนำหรือว่าเป็นสิ่งที่มายืนยันนะคะ ชีวิตคุณคุณมีสิทธิ์เลือกได้แน่นอนค่ะ โอเค ใบแรกนะคะ Volcano Volatility โอ้ มีอะไรอะไรกำลังรอที่จะปะทุ ออกมานะคะ ที่จะเกิดขึ้นในชีวิตจริงนะ โอ้ Three of Cups นะคะ ความสำเร็จสมหวังนะ ความแบบว่า celebration นะคะ Queen of Pentacles โอ้ ร่ำรวยทีเดียวนะ มี The Moon ขึ้นมานะคะ บางอย่างก็ยัง มีช่องว่างให้คุณได้ manifest นะ Four of Swords นะคะ You are already doing it. Stop overthinking. Keep facing your true north. โอเค สิ่งที่คุณทำมาถูกทางแล้วนะคะ Quiet retreat. It's time to disconnect from the outer world so that you can discern and process your true thoughts and feelings from your inner world. Create this quiet time for yourself and you'll have more clarity about what to do next. โอเค หาเวลาปลีกวิเวกไปเลยนะจ๊ะ Be bold and make the first move. Cardinal Moon. โอเค Entrepreneur Self-employment suits your disposition and intentions. Working for yourself allows you to better follow intuition and divine guidance. We are your co-workers and teammates who remain loyalty by your side to ensure your success in all ways. โอเค นะคะ มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณแบบกำลังไม่แน่ใจว่าจะทำดีไหมนะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่แปลกใหม่นะ หรือว่าคิดแล้วคนรอบข้างจะมองคุณยังไงนะคะ เขาบอกว่าคุณมาถูกทางแล้วนะคะ สิ่งที่คุณคิดเนี่ย มันรอการปะทุ มันรอการที่ให้คุณได้ลงมือทำเพื่อที่จะให้มันสำเร็จ และเป็นจริงขึ้นมานะคะ เป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว เพื่อนๆที่เลือกกลุ่มนี้นะคะ เหมาะแก่การเป็นเจ้านายของตัวเองนะคะ ทำงานโดยที่ไม่มีแบบใครมาคอยควบคุมคุณ เพราะคุณจะได้ connect กับ sense ของตัวเองได้กับ intuition ตัวเองได้ว่าคุณควรจะทำอะไรและไปในเส้นทางไหนนะคะ เขาบอกว่านางฟ้าเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคอยนำทางคอยช่วยเหลือคุณอยู่หากคุณมีคำถาม คุณไม่แน่ใจนะคะ ลองถามกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูได้นะคะ อาจจะเป็นเทพที่คุณขอพรอยู่เป็นปกติอยู่แล้วก็ได้ หรือว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยดูแลรอบตัวคุณอยู่นะคะ แบบตั้งจิตอธิษฐาน คุณไม่จำเป็นต้องจุดธูปจุดเทียนอะไรนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานว่าคำถามถามให้ชัดเจนนะคะ เรื่องนี้เรื่องนี้ ทำยังไงดี ขอให้ได้รับคำตอบที่คุณชัดเจน ที่มันชัดเจนแล้วคุณเข้าใจได้โดยง่ายนะ โอเค แล้วก็จะมีเรื่องความสุขความสำเร็จนะคะ รอคุณอยู่ในอนาคตนี้นะ คุณแบบ มีทั้งเรื่องของเงินทองความสุขนะคะคุณจะมีมากพอที่คุณจะสามารถเอาทรัพยากรที่คุณมีเนี่ยไปช่วยเหลือคนอื่นได้ด้วยนะ ถ้าหากมีโอกาสให้เข้ามาให้คุณได้ช่วยเหลือใครบางคนนะ ส่วน อนาคตเนี่ยมันมีความที่แบบไม่แน่นอนบางอย่างอยู่นะ ให้รอให้คุณ manifest นะคะ ว่าคุณจะเลือกทำสิ่งใดๆให้มันเกิดขึ้น สิ่งใดๆให้มันเกิดขึ้น คุณอาจจะแบบอย่างที่บอกว่าไม่แน่ใจว่ามันจะทำดีหรือไม่ดีนะคะ เขาบอกว่าให้เชื่อในสัญชาตญาณของตัวเอง ใน intuition ของตัวเอง แล้วก็ลงมือทำเลย เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ถูกต้องและคุณมาถูกทางแล้วนะ สิ่งที่คุณทำอยู่ก็คือมาถูกทางแล้ว และทีนี้คุณก็จะได้พักผ่อนนะคะ ที่ผ่านมาอาจจะตั้งใจทำงานบางอย่างมาแล้วแบบว่าเหนื่อยมากนะ ให้คุณได้พักผ่อนปลีกวิเวกนะคะ อยู่กับตัวเองนะ แล้วคุณจะได้ยินเสียง และได้คำตอบอะไรที่มันชัดเจนขึ้นนะคะ ที่มาจากภายในจิตใจของตัวเองจริงๆ โดยที่ไม่ต้องมี ความคิดเห็นของคนอื่นเข้ามาแบบผสมนะคะ ให้คุณไขว้เขว ถ้าอย่างที่บอกถ้าสงสัยอะไรให้ถามกับเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือถามตัวคุณเองนะคะ inner self นะ ตัวคุณเองข้างในมีคำตอบทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณต้องการที่จะรู้ แต่คุณต้อง เหมือนจูนจิตให้อยู่ในคลื่นความถี่เดียวกันนะ นะคะ ถ้าอยู่ในคลื่นวิทยุเดียวกันก็คือจะสามารถ คุยกันแล้วก็รับรู้ข้อมูลต่างๆได้นะคะ พักผ่อนให้พอเนาะ หลายๆคนอาจจะไม่ค่อยได้นอนนะคะ หรือว่า พักผ่อนไม่พอไม่ได้ดูแลสุขภาพในช่วงที่ผ่านมาก็ขอให้คุณได้ดูแลร่างกายและจิตใจของตัวเองให้ดีด้วยนะคะ มันจะเป็นเรื่องของ หน้าที่การงานหรือว่าสิ่งที่คุณตั้งใจทำเนี่ยแหละที่คุณจะได้สมหวังนะ แล้วก็จะมีเรื่องของเงินทองเข้ามาด้วย หรือว่าจะได้รับของขวัญนะ มาทั้งในเรื่องของความสุขทางใจ แล้วก็เป็นสิ่งของด้วยนะคะ ความสมหวังที่คุณจะได้รับเนี่ยนะ ยังไงก็ตามขอให้คุณมั่นใจนะคะ มั่นใจในสิ่งที่คุณจะทำถ้ายังไม่มั่นใจยังไม่เคลียร์เนี่ย นะ ทำสมาธิดูนะคะ ออกไปอยู่เงียบๆ ทำสมาธิแล้วคุณจะ เคลียร์ จะชัดเจนนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะ คือดูแล้วมีความสุขมากอะ แล้วก็มีความสุขอยู่แล้วแหละ ณ ปัจจุบันนี้นะคะ มีความสุขอยู่แล้ว แต่มันก็จะดี สามารถที่จะดีขึ้นได้อีกนะ โอเค Patitta ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ ขอส่งความรักและแสงสว่างให้กับทุกคนเลยค่ะ หากชอบกดไลค์กด Subscribe กับช่อง Patitta Tarot ได้นะคะ จะแชร์ให้เพื่อนๆของคุณเข้ามาดูด้วยกันก็ได้ค่ะ หรือว่าจะฝากคอมเมนต์ไว้นะคะ พูดคุยกันเขียนไว้ก็ได้นะคะ ว่าสิ่งที่คุณอยากจะให้สมหวังเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะคะ ยังไงก็ เจอกันในคลิปถัดๆไปนะคะ ไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ